โอ๊ย อากาศร้อนจังเลย โทรหาพี่ชิดช่างแอร์หน่อยลูก
ค่ะแม่ ฮัลโหลค่ะ ช่างแอร์เหรอคะ พอดีแอร์ที่บ้านเสียค่ะ เข้ามาดูให้หน่อย
A few moments later.
มาซ่อมแอร์ค่ะ
เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะแม่สมศรีแอร์ร้อนใช่ไหมคะ เดี๋ยวช่างเติมยาแอร์ให้แป๊บเดียวเย็นเลยค่ะ
พี่ช่างใช้น้ำยาแอร์แบบไหนเหรอคะ
เออ ก็ ซี เอฟ ซี นี่แหละ เย็นดีราคาถูก
ซี เอฟ ซี คืออะไรอะชื่อเหมือนวงดนตรีเลย
ไม่ขำ มันคือสารคลอโรฟลูออโรคาร์บอนที่มันทำลายชั้นโอโซนของเรานะ
อ๋อ
โอโซนคืออะไรเหรอ อยู่ตั้งไกลจากเรา
The next day.
เด็กๆรู้ไหมคะว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นหนึ่งในภาคีของพิธีสารมอนทรีออลซึ่งเป็นการช่วยกันลดการใช้สารที่ทำลายชั้นโอโซน
ครูคะ แล้วชั้นโอโซนคืออะไรเหรอคะ
ชั้นโอโซนก็คือเกราะป้องกันรังสี ยู วี จากดวงอาทิตย์นะคะ ถ้าชั้นโอโซนถูกทำลายเนี่ยคนเราจะเป็นมะเร็งผิวหนังมากยิ่งขึ้น แล้วก็จะทำให้โลกร้อนมากเพิ่มขึ้นอีกด้วย
จริงเหรอคะ หนูเพิ่งเห็นช่างแอร์ใช้สาร ซี เอฟ ซี อยู่เลยค่ะ แบบนี้ไม่ผิดกฎหมายเหรอคะครู
ดีมากที่ช่างสังเกตจริงๆแล้วเนี่ยประเทศไทยหยุดนำเข้าสาร ซี เอฟ ซี ตั้งแต่พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แล้วก็ห้ามนำมาใช้กับเครื่องปรับอากาศรุ่นใหม่ด้วย เพราะว่าเราเนี่ยทำตามพิธีสารมอนทรีออล
แปลว่าช่างแอร์คนนั้นก็ยังไม่รู้สินะคะ
ใช่จริงๆแล้วอ่ะครูอยากให้เธอไปให้ความรู้เขานะ
พี่ช่างคะ หนูมีข้อมูลมาบอกค่ะ
ว่าไงหนูนักสิ่งแวดล้อม
พี่รู้ไหมคะว่าสาร ซี เอฟ ซี ที่พี่ใช้อยู่อ่ะมันทำให้ชั้นโอโซนของเราอ่ะบางลง
แล้วตอนนี้ประเทศไทยของเรานะคะ เลิกใช้สารพวกนี้แล้ว เพราะว่ามันทำให้รังสี ยู วี เข้ามาทำลายคนมากขึ้น
อ้าวเหรอ พี่แค่ทำให้มันเย็นเฉยๆไม่คิดว่าจะทำลายโลกเนี่ย
จริงค่ะพี่ช่าง ตอนนี้มีสารทดแทนใหม่เช่น เอช เอฟ ซี หรือ อาร์ สามสิบสอง ค่ะ ไม่ทำลายชั้นโอโซน สามารถใช้ทดแทนกันได้นะคะ ราคาไม่ต่างกันมากพี่ลองใช้ดูสิ
อ๋อ ต่อไปนี้คงต้องไม่เปลี่ยนสารแล้วเพื่อรักษาโลก
ชั้นโอโซนคือเกราะป้องกันโลกจากรังสีอัลตราไวโอเลต
ประเทศไทยร่วมกับนานาชาติ ภายใต้พิธีสารมอนทรีออล เพื่อเลิกใช้สาร ซี เอฟ ซี
การร่วมมือระดับโลกสามารถแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมได้จริง
แม้แต่ช่างธรรมดาอย่างฉันก็ช่วยโลกได้
เพราะการเปลี่ยนแปลงเริ่มได้ที่บ้านของเรา
โครงการสิ่งแวดล้อมแห่งสหประชาชาติ หรือเรียกย่อๆว่า ยูเนป ซึ่งเป็นหน่วยงานกลางด้านสิ่งแวดล้อม ได้จัดให้มีการเจรจาต่อรอง เพื่อร่างข้อกำหนด และมาตรการเพื่อการยับยั้งการทำลายชั้นบรรยากาศโอโซน ภายใต้อนุสัญญาเวียนนา ซึ่งสามารถร่างเสร็จได้ภายในระยะเวลาอันรวดเร็ว ในวันที่ สิบหก กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ที่นครมอนทรีออล ประเทศแคนาดา และได้เรียกข้อกำหนดนี้ว่าพิธีสารมอนทรีออลว่าด้วยสารทำลายชั้นบรรยากาศโอโซน โดยปัจจุบันมีภาคีสมาชิกจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ประเทศ และประเทศไทยของเราก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วย โดยเป็นภาคีสมาชิกตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ครับ ประเทศภาคีสมาชิกเหล่านี้จะร่วมมือกันในการศึกษา ค้นคว้า เฝ้าระวัง และแลกเปลี่ยนข้อมูล ปริมาณการผลิต และการปล่อยสารทำลายชั้นบรรยากาศโอโซน สำหรับเมืองไทยของเรานั้นก็ได้รับเงินช่วยเหลือสำหรับปรับเปลี่ยนเครื่องมือและอุปกรณ์ ไปใช้สารทดแทนที่ไม่ทำลายชั้นบรรยากาศโอโซน โดยมีกรมโรงงานอุตสาหกรรม เป็นหน่วยงานหลักในการดำเนินงาน และเพื่อเป็นการระลึกถึงการให้สัตยาบันต่อพิธีสารฉบับนี้ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด องค์การสหประชาชาติได้ประกาศให้วันที่ สิบหก กันยายนของทุกปี เป็นวันโอโซนสากลครับ